สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พามาดูบรรยากาศหลังบ้านนะคะ เมื่อวานมิกะนะทำความสะอาดพื้นเต็มไปหมดเลยนะคะ ฉีดนะคะ เห็นไหมยังมีเครื่องฉีดอยู่เลยนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดโซฟาเพราะว่าช่วงนี้ฝุ่นละอองต่างๆ จากดอกไม้อะมันเริ่มหมดแล้วนะคะ ก็เลยพากันทำความสะอาดนะคะ ล้างพื้นล้างโซฟาล้างอะไรหมดเลยนะคะย้ายโต๊ะเนี่ยวันนี้บรรยากาศหนาวๆนิดนึงนะ ก็หลังบ้านนะคะ แล้วเขาก็เช็ดทำความสะอาดใบต้นไม้นะคะ ก็ล้างพื้นล้างอะไรหมดเลย <laughs> ล้างตรงนี้หมดนะคะ นี่ ที่ฟินนะ ตอนนี้เดือนมิถุนาแล้วเนาะ มันมันเข้าหน้าร้อนแล้วอะจนจะเข้า midsummer อาทิตย์นี้แล้วนะคะ แต่บรรยากาศฝนตกหนาว เออ ปีนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ หวังว่าหลังจาก midsummer แล้วน่าจะบรรยากาศดีขึ้นนะคะ อะไรเงี้ย นี่ ตรงนี้หนาว วันนี้ก็น่าจะสิบกว่าองศานะเหมือนมันเย็นๆ เมื่อเสาร์อาทิตย์เมื่อกี้แหละอากาศดียี่สิบกว่า ยี่สิบกว่าองศา โซฟา หลังบ้านนะคะ ว่าจะไปซื้อดอกไม้มาใส่ มิกาบอกว่ารอให้แบบฝุ่นมันหายก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงอาทิตย์ที่แล้วเมื่อกี้ฝุ่นแบบเต็มเลยนะคะ แบบดอกไม้สีเหลืองๆอะ่ะ เวลาลมมันพัดมาเต็มพื้นเป็นสีเหลืองสีพวกโซฟาเงี้ยคือฝุ่นเต็มไปหมดเลยนะคะ รอให้มันฝุ่นมันเริ่มหายก่อน พวกละอองดอกไม้อะไรเริ่มหายก่อนนะคะ ก็เลยยังไม่ได้จัดอะไรมากมายนะคะ ก็นี่เลยนะ หลังบ้าน มะยมฝรั่งเรานะคะ ตอนนี้ใบมันก็ไปหมดแล้วนะคะ เห็นไหมเหลือแค่ เหลือแค่ผลมันอะแต่ก็ไม่เยอะเหมือนมันน้อยมากเลยอะอันนี้เชอรี่ เชอรี่ก็ไม่มีให้กินนะคะ ปีนี้ดูแห้งแล้งมาก รูบับเรานะคะ ก็แค่นี้ไม่ค่อยโต <laughs> น่าน่าจะเนื่องมาจากอ่าที่เราย้ายใช่ไหม แต่ก่อนอะมันอยู่ตรงนี้ แต่ก่อนอยู่ตรงนี้ แล้วก็เราทำระเบียงใหม่ ก็ย้ายมาตรงนี้นะคะ มันก็เลยเหมือนแบบ <laughs> เปลี่ยน มันยังไม่ไม่โตเต็มที่อ่ะ เออ ดอกไม้ก็นุ่น ที่เราปลูกนะคะ นี่เลย อันนี้สวยนะ แต่เชอรี่นั่นแหละ ปีนี้ไม่ได้กินนะจ๊ะให้ดู นี่ ดูนะคะ นี่ ยังไม่โตเลยแต่ใบมันไปหมดแล้วหนอนมันกินอะ เชอรี่ เดสมอลเล่ อันนี้ต้นหอมเรานะคะ ปลูก เก็บกินจนหมดแล้วมันเกิดขึ้นไวมากเลย อันนั้นเป็นถั่วลันเตา ถั่วลันเตาก็ รกมากเลย หลังบ้าน สภาพ มิกะไปออกกำลังกายนะคะ มิวไม่ได้ไปเพราะว่ารู้สึกแบบ อารมณ์หงุดหงิดโมโหยังไงไม่รู้หลังหลังจากที่ไป หลังจากที่ไปเก็บไข่มานะ หลังจากนั้นนะคะ รู้สึกแบบฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงยังไงไม่รู้นะคะ อันนี้หลังบ้าน เอ้ย ที่เก็บของ <laughs> ฮอร์พอหลังจากที่ไปเก็บไข่ได้ประมาณสองสามวัน แล้วเป็นประจำเดือนเหมือนเลือดเหมือนฮอร์โมนมาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วประจำเดือนมาแบบเยอะ มาก เยอะแบบโคตรๆเลยนะคะ แล้วก็หยุดประมาณสี่วัน สามสี่วันนะคะ มาแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบมาเป็นก้อนๆนะคะ แบบประจำเดือนอ่ะ มันหลุดพลุดพลุดพลุด แล้วพอหลังจากนั้นนะคะ ตอนนี้ก็วันที่อะไรแล้วอะสิบเก้า เอ้ยสิบแปด สิบแปดสิบเก้านะ จริงเหรอสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเออสิบแปดนะคะ ก็ประจำเดือนยังไม่มาเลยตอนนี้ เหมือนมันมีอารมณ์แบบหงุดหงิดโมโห ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงยังไงก็ไม่รู้นะคะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน ไปแล้วจะไปทำความสะอาด เมื่อวานหยุดหยุดงานนะคะ เมื่อเมื่อวานกับวันนี้นะคะ ก็ทำความสะอาด เนี่ยเห็นไหม ถูก็จะไป ดูดฝุ่นดูดอะไรนะคะ อยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก ไปออกกำลังกายไม่ได้ไป มิกะไปคนเดียวนะคะ วันนี้ อืม